สวัสดีครับกิตติครับวันนี้มาโครงการร้านสมิธครับมาเยี่ยมเยือนครับตอนนี้ขึ้นมาประมาณหลายหลังนะท่านผู้ชมนะครับเป็นงานออเดอร์ ส่วนมากจะเป็นงานออเดอร์ครับหลังนี้ก็เหมือนกันครับ นะ ตรง สามมุกหลังใหญ่นะครับร้อยสามสิบกว่าตารางเมตรครับหลังนี้ออกแล้วครับท่านผู้ชมแต่ถ่ายดูเผื่อเพื่อนๆสั่งทำแบบนี้สั่งทำออเดอร์ นะหลังนี้สวยมากครับท่านผู้ชมนะพื้นที่นะครับอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบกว่ากว้างนี่เท่าไหร่ฮะกว้างสิบนะฮะ ยาวออกไปข้างหลังอีกนะฮะสิบสามนะครับร้อยสามสิบตารางเมตรยกสูงเสา เหลี่ยมนะฮะเสาหน้าแปดหน้าเก้าเดี๋ยวเราไปดูบ้านพร้อมกิติครับอย่าลืมนะฮะว่าออกแล้วแต่ว่าสั่งจองทำได้สมิธจัดให้ตามที่เราระบุไม้ครับไปดูบ้านครับ นี่ฮะท่านผู้ชมนะฮะอีกนิดเดียวครับท่านผู้ชมเก็บตกนิดหน่อยเดี๋ยวลงสีครับอ่าตอนนี้กำลังจะเริ่มลงสีลงพ่นสีพร้อมจัดส่งครับท่านผู้ชมมาแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับวันนั้นยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าตู้โรงครัวเนี่ย ยังไม่ได้มุงหลังคานะเขาไปมุงหน้างานครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าใจผิดนะใส่จันทันใส่แปรไว้โอเคนะครับนี่คือ จะพูดว่าด้านหน้าก็ไม่ได้เอาเป็นว่าด้านข้างแล้วกันนะฮะด้านข้างแล้วกันเสาหน้าแปดหน้าเก้านะท่านผู้ชมเสาเหลี่ยมยกสูงสองเมตรยี่สิบฝาเฟี้ยมลูกกรงราวจับนะฮะพนักพิงรอห้าฝาเฟี้ยมหลังใหญ่โอ้โหหลังนี้สวยมากๆท่านผู้ชมนะครับกว้าง สิบ ลึกสิบสาม ร้อยสามสิบตารางเมตรประมาณนั้นครับท่านผู้ชม เสานี่โหไม่ต้องห่วงเลยครับร้านสมิธค้าไม้ครับใครอยากได้สั่งทำจองทำแบบนี้ได้เลยครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหสมิธนี่ดังใหญ่เลยท่านผู้ชม ออเดอร์มารัวๆเลยครับท่านผู้ชมปีนี้ปีใหม่ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าร้านสมิธค้าไม้คนไหนคิดจะสร้างบ้านนอกดาวร้านสมิธค้าไม้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกิติชี้เป้าซื้อบ้านท่านผู้ชมวันนี้มากำแพงเพชรอีกแล้วครับวันนี้มาถึงโครงการเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้คือไปทำหน้างานนะที่เห็นนะท่านผู้ชมนะหลังคาไปมุงหน้างานเพราะตรงนี้เวลาแยกต้องแยกออกมาเป็นชิ้นเพราะฉะนั้นหลังคาไปประกอบหน้างานถือว่าตรงนี้เสร็จแล้วครับอย่างเดียวครับที่ยังต้องทำต่ออีกนิดหนึ่งก็คือ ขัดลงสีครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ นะขัดลงสีตรงนี้เพื่อนๆพอเข้าใจนะ โอเคครับนี่คือบ้านทรงสามมุก ปีกนกซ้ายขวา นะฮะอ่ะมาดูฐานล่างแล้วก็ดูรายละเอียดนิดหนึ่งครับเส เสคู่นะหรือว่าการคู่นะฮะรอดมีการเหลา มนให้สวยงามการวางรอดทีถึง ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เซน ตรงนี้เป็นห้องครัวครับนี่แถมห้องครัวไปด้วยเนี่ยตามห้องครัวแถมไปด้วย ห้องครัวตรงนี้ที่เห็นนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณ อ่า ประมาณสักเจ็ดนะฮะ สามคูณเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดอ่าห้องครัวนี่ฮะตรงนี้กำลังเดี๋ยวจะขัดลงสีนะฮะตรงนี้ก็ได้บานอะไรฮะตรงนี้อ้าวปิดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูนะอ้าวเป็นห้องครัวนะฮะธรรมชาติแนววินเทจเลยโอเคนะครับหลังคาตีจันทันตีแปะไว้แล้วครับท่านผู้ชมไปมุงหน้างานนะที่ก็ไม่มุงต่ออย่าเข้าใจผิดนะครับนี่คือรายละเอียดฐานล่างนะครับเสานี่ใหญ่นะท่านผู้ชมนะเสาใหญ่ยกสูงฝาเฟี้ยมนะฮะร้านสมิทค้าไม้ครับ นี่ฮะบันไดขึ้นนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกว้างถึงเมตรห้าสิบนะฮะบันไดสามขั้นแรกนะชานพักนี่ก็ไม่เรียกว่าขั้นบันไดนะท่านผู้ชม นะก็เรียกว่าชานพักบันไดสามขั้นแรกวนไปทางด้านซ้ายนะคนไหนชอบขวาบอกทำให้ใหม่ได้นะฮะออเดอร์นะฮะหลังนี้อยู่ที่ภาคกลางนะท่านผู้ชมนะอยู่ภาคกลางครับสมิทค้าไม้อยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับท่านผู้ชมอยู่ภาคเหนือนะภาคเหนือตอนล่างนะ นะครับเกติก็ชี้เป้าซื้อบ้านวนซ้ายไปอีกนะฮะท่านผู้ชมเจ็ดขั้นบันไดมีบางขั้นด้วยซ้ายขวาเป็นรอห้านะครับท่านผู้ชมบอกก่อนว่าออกแล้วนะท่านผู้ชมถ้าอยากได้นี่ต้องสั่งทำขึ้นมาใหม่แต่สมิธขึ้นมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับ นะฮะตรงนี้ความพิเศษนะฮะพอขึ้นมาถึงระเบียงท่านผู้ชมก็จะกลายเป็น บานประตูปิดเปิดมาตรงระเบียงท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะดูครับตอนนี้เดี๋ยวช่างกำลังโป้ลงสีนะฮะทำงานไปเลยช่างไม่ต้องกลัว ทำตามสบายเลยครับก้าวกล้องมั่งก็เขาจำไม่ได้นะฮะนายช่างก็ปิดหน้าปิดตากำลังทำสีนะท่านผู้ชมนี่คือลักษณะรายละเอียดร้านสมิทค้าไม้จัดให้ลูกค้าแบบหนักๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชมดูบานประตูก่อน นะบานประตูบานใหญ่สไลด์ออกไปทางด้าน ซ้ายนะฮะถ้าหันหน้าเข้าหาตัวเรือนนะครับท่านผู้ชมถ้าอยู่นอกก็ด้านขวานะฮะแล้วก็โครงสร้างนะฮะอันนี้ผมพูดถึงโครงสร้างเรียบร้อยแล้วเรามาดู ฝ้าเพดานนะฮะสมิธใช้ไม้สักทองตีให้ลูกค้าครับท่านผู้ชมนี่ให้ทุกหลังเลยครับแต่ถ้าใครอยากได้แบบไหนคุยรายละเอียดนอกรอบได้นะฮะ นะตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกเท้าแขนด้วยนะฮะตรงนี้ก็เรียกว่าหลังคาหลบอ่าหลบเพื่ออะไรครับหลบเพื่อให้ลูกเวลาแสงพระอาทิตย์มาหรือฝนสาดเนี่ยโอ้โหจะไม่มีหลังคามันหลบอยู่นะฮะหลังคาตัวหลังคาหลบก็ใส่หยดน้ำให้เรียบร้อยท่านผู้ชมโอ้โหหลังนี้เนียนกริบเลยท่านผู้ชมมีเจ้าของแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหเสียดายเนาะเอาเป็นว่าเพื่อนๆสั่งโทรจองเลยย่อส่วนให้เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมราคาก็จะลดกว่านี้อีกนะฮะเอาหรือว่าเอาไซส์นี้นะฮะ สิบคูณสิบสามรวมแล้วหนึ่งร้อย สามสิบ ระเบียงเป็นรูปตัว แอล ท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะความอลังการงานเวอร์ของบ้านหลังนี้นะครับนี่โอ้โหนะฮะท่านผู้ชมสี่เมตรนะท่านผู้ชมนะ ลึกนี่เจ็ดเมตรนะครับแล้วก็มันดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ดูยากหน่อยนะอ่านี่ฝ้าเพดานนะท่านผู้ชมโอ้โหกำลังลงสีกัดสีครับฝาเฟี้ยมนะฮะ โอ้โหนี่ฮะสวยจริงๆครับท่านผู้ชมหลังนี้นะฮะ เดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดนะครับยังไม่ได้ลงสีนะท่านผู้ชมนี่กำลังขัดลงสีแล้วไปครั้งหนึ่งพ่นสีไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวขัดใหม่ลงใหม่ครับลงให้เกิดความสวยงามสีเนื้อไม้นะครับท่านผู้ชมถ้ากิติทายไม่ผิดนะโอเคนะครับนี่คือลักษณะของระเบียงรูปตัว แอล นะฮะเอามาดูช่องที่หนึ่ง เป็นลูกกรงรอห้าอ่าช่วงที่สองลูกกรงรอห้าช่วงหัวมุมหัวมุมเป็นลูกกรงพนักพิงมานั่งอ่ะไม่ใช่มานั่งนะพนักพิงนั่งนะครับเป็นรูปตัว แอล ท่านผู้ชมโอ้โหนี่เพื่อนๆมานี่นั่งได้เป็นสิบยี่สิบคนนะฮะแล้วก็อีกสองช่องก็เป็น ระเบียงนะครับท่านผู้ชมระเบียงลูกกรงระเบียงอ่ะพูดผิดนะลูกกรงลูกกรง นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะสมิธขาไม้ไอ้ตรงนี้ที่เห็นนี่ก็คือมันเชื่อมต่อนะท่านผู้ชมสมิธก็ตีเป็นรูปกล่องไว้ก็คือรางน้ำใส่สแตนเลสให้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห สวยงามครับท่านผู้ชมนะฮะนี่คือบานประตูทางเข้าห้องรับแขกห้องรับแขกใหญ่ไหมท่านผู้ชมดูนะ นี่เป็นประตูบานสไลด์ซ้ายขวาความสูงประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับความกว้างไม่ต้องห่วงครับอย่างน้อย แปดสิบถึงเก้าสิบ แต่ละช่องนะ เปิดออกมาก็เมตรกว่าครับท่านผู้ชมนะครับนี่ห้องรับแขกนะครับสามคูณโอ้โหยาวไปข้างหลังนะท่านผู้ชมดูเลย นะครับเอาเป็นว่าประมาณเจ็ดเมตรอ่าผมประมาณนะอ่าประมาณนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับอาจจะเหลื่อมเหลื่อมนิดๆหน่อยๆนี่คือฝ้าเพดานไม้สักทองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขัดและลงสีให้นะฮะไม่ต้องห่วงนี่คือห้องรับแขกหรือว่าห้องโถงใหญ่มากๆนะครับมองไปทางด้านซ้ายก็เป็นห้องนอนนี่ดูไม้ก่อนท่านผู้ชมโอ้โหสมิธใช้ไม้แผ่นใหญ่ปูให้ลูกค้าและลายไม้สวยมากนะท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่ลายไม้ขัดเนียนกริบเลยนะฮะ ลายไม้สวยนะครับเดี๋ยวช่างก็กำลังโป๊ขัดใหม่ลงสีใหม่ลงเงาให้เรียบร้อยไปถึงหน้างานส่งให้ลูกค้าขัดลงสีและลงเงาให้ใหม่ไม่ต้องกลัวครับตอนนี้ทำก่อนให้สวยงามในโครงการก่อนนะครับก่อนจะจะแยกไปส่งนะครับนี่คือบานประตูนะฮะเป็นประตูบานสไลด์ห้องนอนที่หนึ่ง อ่า นะครับอ่ะลืมบอกห้องนี้นะครับสามคูณสามนะครับไปดูห้องนอนที่สองอยู่ ฝั่งซ้ายมือของกิตตินะครับอยู่นี่ท่านผู้ชมนี่ โอเคนะครับบอกก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้นะฮะอ่าสามคูณเท่าไหร่ สามคูณสี่นะครับท่านผู้ชมนี่ดูไม้ปูก่อนแผ่นเบอร์เร่อเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะดูคอนฝ้านี้ตรงนี้เป็นผ้าบังคับนะฮะใช้ไม้สักทองตีฝ้าเพดานเป็นรูปแนว ก็เรียกตีแบบเรียบๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าท้ายห้องนะมันต้องต่ำลงมาเขาต้องไม่อยากตาไปใส่ฝ้าหลุมเนินตรงนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมอ่ะตรงนี้ก็สไลด์นะเอียงลงมาตามชันทันแต่ความสูงนี่เกือบสองเมตรห้านะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับประมาณสองเมตรสามตรงนี้นะประมาณสองเมตรสามแล้วก็ตรงนู้นก็ประมาณสองเมตรห้านะครับท่านผู้ชมความสูงของฝ้าเพดานตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวท่านผู้ชมนี่ทำห้องครัวขนาดสามอันนี้อ่าสองเมตรนะฮะสองเมตรนะครับแต่ว่ากว้างขวางแต่ว่าห้องครัวนี่มันอาจจะเป็นตัวเชื่อมนะครับผมว่าตัวเชื่อมมากกว่าเพราะว่าเขาจะมีห้องตรงนี้นะท่านผู้ชมนะนู่นก็ห้องครัวอยู่นู่นจริงๆห้องครัวอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ถ่ายไปให้ดูแล้วนะเดี๋ยวอันนี้ไปไปทำหน้างานครับท่านผู้ชมเพราะว่าถามว่าทำไมอย่างนั้นก็คือก็แยกนะครับเราจะทำให้เสร็จแล้วมานั่งแกะอีกไม่ไหวนะครับก็เตรียมไม้ไว้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมกับบุงกระเบื้องอะไรเตรียมไม่หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคมาสรุปให้ฟังนิดหนึ่ง บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับสิบเมตรคูณสิบสามเมตรนะครับ บ้านหลังนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตรนะครับออเดอร์ครับมาแล้วลูกค้าเอาแล้วครับท่านผู้ชม พร้อมจัดส่งตอนนี้ขัดลงสีนะฮะ แล้วก็ ไปส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวไปส่งวันไหนกิติจะไปถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าสวยขนาดไหนถ้าลงสีเสร็จอ่าแต่ว่า อันนี้ให้ดูประมาณก่อนนะครับมีเจ้าของแล้วอยากได้แบบนี้นะ ร้านสมิธจัดไม้แผ่นใหญ่ในการปูพื้นดูท่านผู้ชมดูนะฮะ ไม้แผ่นใหญ่ให้นะครับมีไม้เยอะไม่ต้องกลัวสมิธมีไม้เยอะนะฮะลูกค้าระบุไม้ได้จะเอาไม้เต็งอย่างเดียวไม้แดงอย่างเดียวไม้มะค่ารวมกันก็ได้ท่านผู้ชมโอเคครับสมิธกระไม้กำแพงเพชรครับรับสร้างบ้านนอกดาวหลังนี้ออกแล้วไม่ต้องกลัวสั่งออเดอร์มาเลยครับสมิธพร้อมทำเพราะว่ามีทีมงานตอนนี้หลายคนนะครับโอเคครับบ้านหลังนี้ครับสิบคูณสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตรถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้สั่งย่อส่วนได้นะคือให้เล็กลงกว่านี้อีกได้นะฮะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะฮะ หนึ่งซุ้มบันได อ่าห้องครัวก่อนห้องครัวข้างล่างหนึ่งห้องครัวห้องน้ำอยู่ข้างล่างหมดเลยครับท่านผู้ชม ห้องครัวซุ้มบันไดระเบียงเป็นรูปตัว แอล นะท่านผู้ชมดูนะ นี่ เป็นรูปตัว แอล นะ มานั่งอ่าโอ้โหใหญ่นะเป็นรูปตัว แอล ระเบียงซุ้มบันไดห้องครัวห้องรับแขกสองห้องนอนอ่าห้องน้ำด้วยนะอยู่ข้างหลังนะฮะท่านผู้ชมโอเคนะครับ กดติดตามไปด้วย อยากได้บ้านนอกดาว ที่หลังใหญ่แต่ขายถูก โอ้โหนะร้อยสามสิบแล้วขายราคานี้นะ หาไม่ได้ครับท่านผู้ชม กิติชี้เป้าซื้อบ้านร้านสมิทค้าไม้ ไม่ซื้อโครงการนี้ แล้วจะเสียใจ โอ้โหท่านผู้ชม ของก็แน่จริง ๆอ่ะ เสียใจยังไงอ่ะ ก็ร้อยสามสิบตารางเมตร แล้วเพื่อนๆดูราคาใต้คลิปอ่ะ อ่าดูราคาใต้คลิปอ่ะ นะครับหมื่นกว่านิดๆขายถูกจริง ๆ เอาเป็นว่า ร้านสมิธเพื่อนๆสั่ง ไม่ผิดหวังแน่นอน กิติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ชี้เป้าซื้อบ้านร้านสมิทค้าไม้อยู่กำแพงเพชรครับ เดี๋ยวไปส่งวันไหน กิติตามไปถ่ายไม้ดูครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมโทรหาสมิธครับ หลอกถามได้เลย ไปก่อนครับ อีกครั้งครับ สวัสดีครับ